ฮัลโหล โอ้ว้าวทุกคนดูนี่สิให้ตายสิโอ้ เฮ้ยนี่มันสัตว์เลื้อยคลานนี่หว่ากิ้งก่าก็มีทุกคน โอ้นี่มันกิ้งก่า โอ้ my god ว้าว กิ้งก่าลงน้ำได้ไหม โอ้กิ้งก่าลอยน้ำทุกคน ดูนี่สิ โอ้ my god กิ้งก่ามันลอยน้ำได้ด้วย นี่เดี๋ยวดูตัวนี้อีกสิ โอ้นี่กิ้งก่าสี โอ้ลอยน้ำได้อีกแล้วกิ้งก่าลอยน้ำ my god เฮ้ย เยอะ ดูตัวนี้สิทุกคน ว้าว ตัวนี้โอ้ตัวนี้ลอยเหมือนกัน โอ้ลอยหมดเลย ว้าวกิ้งก่า กิ้งก่าลอยน้ำดูตัวนี้สิ ดูตัวนี้ตัวนี้ ว้าว เฮ้ยกิ้งก่าลอยน้ำ จับมันมุดลง วุบ ว้านี่ทุกคน3ตัว4ตัวเลย โอ้ เฮ้ย นี่ช้างแมมมอธ โอ้ แมมมอธทุกคนแมมมอธ อ้ายแมมมอธสีดำเอ้ยสีฟ้า โอ้ดูเหมือนจะเดินช้านะเนี่ย อ๋อเจ้าช้างแมมมอธ โอเค มาดู และนี่ โอ้ยลิงชิมแปนซี เจ้าลิงชิมแปนซีทุกคน โอ้ ว้า เอากิ้งก่าไปด้วย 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 ย่า ว้า โอเค ไดโนเสาร์ dinosaurs คอยาวยาว โอ้ dinosaur คอยาว โอ้ นี่ เอากิ้งก่าไปด้วยสีเดียวกันเลย ย่า ย่า โอเคทุกคน วันนี้ก็ลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย